สวัสดีครับ พบกับผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ คันนี้ส่งฟรี คันนี้เหมือนเดิม แม่แหม่มนะครับ F F F ของในไลฟ์สด แม่แหม่ม F ของในไลฟ์สด F ฟรีบุรีรัมย์นะครับ ส่งฟรีบุรีรัมย์นะคันนี้นะครับ กับนิสสันจุกสีแดงปี สองพันสิบสี่ วนรอบคันดูได้เลยครับ รถสวยมากนะครับ แต่งแต่งเติ่งอะไรมารอบคันโอ้โห ติดสวยมากนะครับ เงาแวบทั้งคันนะ อันนี้แม่แหม่มนะทำคลิปให้ดูนะนะครับ เวลาไปถึงจะได้เข้าใจตรงกันว่ารถผมทำรถไปให้แม่แหม่มดีนะ ดูนะนัดหลังหลังเดิมตรงปกตรงไลฟ์สดนะแม่แหม่มนะนะครับ ตรงปกตรงไลฟ์สดหมดนะแม่แหม่มนี่ครับเห็นไหมดูนะครับ โครเมียมด้านข้างนะครับ มือจับโครเมียมทั้งคันนะครับ เออ แม่แหม่มแม่แหม่มคันนี้เติมน้ำมัน นี่นะแม่แหม่มเติม อี ยี่สิบ นะครับ นี่รถแม่แหม่มเขานะครับ ส่งฟรีบุรีรัมย์แล้วเติมได้ถึง อี ยี่สิบ ก็หมายความว่า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด แม่แหม่มก็เติมได้นะนะ อี สิบ ก็เติมได้ สูงสุดอะเติมได้ อี ยี่สิบ ก็คือเติม อี แปดสิบห้า ไม่ได้อย่างเดียวนะครับ เอามามาตรงนี้ก่อน แม่แหม่มนะครับ ส่งรถไปนะครับ ส่งมอบรถไปนะครับ รถสภาพสวยงามนะครับทำภายในให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างทุกสิ้น สวยไหมสวยไหมครับ สวยนะ ดูคนคันนงคันหน้านี่เนียบเนียบนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ เราไปดูภายในกันนะครับนะครับ แม่แหม่มนะ อุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดนะครับ แม่แหม่มไมล์ห้าหมื่นสองพันกิโลเมตรนะครับ แม่แหม่มนะคันนี้ไมล์ห้าหมื่นสองพันกิโลเมตรนะแม่แหม่มนะครับ ตามที่ F F ในไลฟ์สดเลยนะแม่แหม่มนะครับ ตรงเป๊ะนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับรถตรงปกนะครับ มีคันเดียวแน่นอนนะครับ หน้าจอใช้ได้ทัชสกรีนนะอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงให้ดูก่อนนะแม่แหม่มนะอ่ะเปิดเสียงไงอ่ะใช้ได้นะ เสียงโอเคนะแม่แหม่มนะ ก็คือเป็นการ test ให้ดูอ่ะเดี๋ยวอ้าวอ๋อนี่มันไม่ได้ปิดเนาะอันนี้ปิดเสียงนะแม่แหม่มนะแอร์เย็นนะครับแม่แหม่มเย็นนะผมอะผมมาเย็น แม่แหม่มน่าจะเย็นเหมือนกันแหละนะครับผมผมมาเย็นเหมือนผมเย็นอะนะแม่แหม่มก็น่าจะเย็นเหมือนกันนะครับส่วนอุปกรณ์อะไรพื้นฐานพวกนี้นะครับ ผมก็จัดการให้หมดนะครับฝ้าหลังคาก็สวยงามนะแม่แหม่มนะนะครับทุกอย่างครบชัดเจนนะครับ แม่แหม่มนะนะครับ สวยนะครับ ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนะครับรถสีรถสวยเบาะอ่ะดูเบาะภายในนะครับเบาะก็เดิมนะแม่แหม่มนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตามที่เราทำตกลงคุยกันสัญญาไว้ให้เลย ว่ารถของดีมีคุณภาพนะครับเห็นไหมนะครับ เรียบร้อยไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนะครับรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆนะครับ นะครับ ถ้าใครอยากได้รถแบบนี้นะครับแม่แหม่มก็ทำการ F ของในออนไลน์นะครับ F ของในเพจไลฟ์สดผมนะครับก็ซื้อของได้ฟรีทั่วประเทศไทยอันนี้ส่งบุรีรัมย์นะครับอีสานนะส่งฟรีบุรีรัมย์นะครับไม่ว่าค่าจะส่งเท่าไหร่ผมส่งให้ฟรีทั้งคันนะไม่ว่าจะค่าจะส่งเท่าไหร่ส่งให้ฟรีทั้งคันนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันที่บุรีรัมย์นะครับแม่แหม่มรถสวยมากเดี๋ยววนรอบคันให้อีกรอบหนึ่งไป นะครับ อย่างสวยเลยแม่แหม่มนะครับได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ นะครับ เงาแวบนะครับเงาแวบนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ เอฟ ซี บุรีรัมย์นะครับแม่แหม่มนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีบุรีรัมย์แล้วไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บุรีรัมย์เลยนะครับ นะส่งฟรีทั่วไทยแม่แหม่มบุรีรัมย์จัดไป ส่งฟรีทั่วประเทศไทยมาแม่แหม่มนะจัดไปนะแม่แหม่มนะนะครับไม่เคยเห็นรถ F F ของเขาเรียก F ของ F ของในในในไลฟ์สดแล้วจัดไปได้เลยนะแม่แหม่มนะจัดไปสวยๆเลย พี่ ขึ้นเลยนะ นะครับ โอเคนะครับ ฮะ ขึ้นขึ้นอีกนิดนึงเหรอ โอเคพอนะ โอเคครับพี่บุรีรัมย์นะ บุรีรัมย์นี่ เอฟ ซี บุรีรัมย์ส่งฟรีบุรีรัมย์เดี๋ยวปรับเครื่องแป๊บหนึ่งเอาให้ชัดเจนนะเรียบร้อยนะพี่แม่แหม่มนะเดี๋ยวเจอกันบุรีรัมย์นะแม่แหม่มกินดีด้วยนะได้รถสวยๆไม่น้อยๆไปใช้นะแม่แหม่มนะโอเคนะครับขอลงแป๊บหนึ่งอ่ะถ่ายรูปก่อนพี่ถ่ายรูปหน่อย
หนึ่งเอียงหน่อยเธออ่ะหนึ่งสอง โอเค
โอเคนะครับ อ่ะ อ่ะ พออย่างนี้ก็จะมีทีมงานมาสไลด์รถแบบนี้นะครับมีทีมงานมาสไลด์รถแบบนี้ก็คือว่าส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยส่งฟรีให้หมดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอีกหน่อยผมจะจะไปทำนี่แล้วขนส่งแล้วบริษัทขนส่งแล้ว มาร์ทเอากุญแจให้ให้พี่หน่อย นะครับ นะครับเดี๋ยวฝากกุญแจฝากของไปให้นะครับมีเสื้อนะครับแถมเสื้อซื้อรถแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ เราก็จะสไลด์ไปส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยคือถามว่าทำยังไงคือ F ของออนไลน์จะจองในไลฟ์สดหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่พี่พอจองเสร็จอนุมัติผ่านปุ๊บ นะครับผมก็ส่งฟรีอันนี้คือลูกค้าซื้อสดเจ้านี้แม่แหม่มซื้อสดไปนะครับก็ F ของในไลฟ์สดแล้วก็จองแล้วก็โอนตังในไลฟ์สดเลยนะครับแต่บางคนบางท่านที่ จัดไฟแนนซ์ในไลฟ์สดเราก็ทำไม่ได้คือเราส่งส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้พี่ถึงบ้านถึงที่ทำงานผ่านแล้วอนุมัติแล้วส่งฟรีทั่วประเทศไทยสไลด์แบบนี้เจ้าเดียวในประเทศไทยที่ส่งฟรีทำจริงพูดจริงนะครับพูดจริงและทำจริงนี่ดู อย่างสวยอย่างสวยเลย นะครับ ส่งจริงนะครับเราก็ ทำธุรกิจง่ายๆอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดใครสนใจอยากออกรถแบบนี้อยากมีราชรถไปเกยถึงหน้าบ้าน ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น add ไลน์ใต้ลิงก์มาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ ผ่อนบ้านอยู่ภาระเยอะ add ไลน์มาเดี๋ยวช่วย ทำทำทุกอาชีพนะครับทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมาพ่อค้าแม่ขายไม่ต้องกลัวนะได้หมดนะครับขอให้ add เห็นไหม ล็อกแน่นเลย ล็อกแน่นเลย นะครับล็อกแน่นหมด สี่ล้อเราต้องทำถึงสี่ล้อ เพราะว่าเพื่อความชัดเจนว่าไปถึงลูกค้าแล้วรถจะไม่มีความเสียหายนะครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปรถใช่ป่ะ ถ่ายรูปรถเกิดปล่อยแล้วใช่ป่ะ นี่ ทีมงานทีมงานมากันสองคน ผมมาสองลำมาสองคัน วันนี้ก็สไลด์วันนี้มีคิวสไลด์สองคันนะครับอีกคันไปไหนนะพี่ อีกคันประจวบ คันนี้บุรีรัมย์ รถสไลด์มันวิ่งเริ่มต้นได้เก้าโมงเหรอ ใช่ไหมโอเค นี่จะขึ้นแล้วใช่ป่ะนี่จะขึ้นแล้วใช่ไหมพี่ ขอถ่ายรูปก่อนเอาถ่ายรูปก่อน นะครับถ้าใครอยากได้รถแบบนี้ชื่นชอบแบบนี้ S ถ้าเกิดคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะผ่อน หกพัน เจ็ดพัน ได้ เอส ยู วี สวยๆ นะครับ หายากนะจุกนะโหรถหายากจุกขายดีมาก พี่พี่พี่ขอกดหน่อย นี่นี่ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย นี่โดยผมผมพาขึ้นรถเองแม่แหม่ม ผมพาแม่แหม่มไปเองเลยเหมือนส่งด้วยตัวเองแม่แหม่ม นี่ กดยาวได้เลยนะพี่นะ ไม่ต้องพักนะ โอเคแม่แหม่มเจอกันบุรีรัมย์ นะเจอกันบุรีรัมย์นะครับนะครับเอาแม่แหม่มดูรถแม่แหม่มได้เลยนะ เอฟ ซี บุรีรัมย์นะอย่างสวยเลยล็อกชัดเจนนะพี่เขาก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้ให้เพื่อว่า เป็นการขนส่งนะครับระบบระบบขนส่งคือเขาจะต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรทุกอย่างเพื่อว่า ความชัดเจนนะครับระหว่างทางผมแล้วก็ทางลูกค้านะครับว่าเอกสารเป็นยังไงชัดเจนยังไงนะครับเห็นไหมเขาถ่ายเหมือนกันเพราะว่า มืออาชีพนะครับเราทำงานมืออาชีพเพราะว่าผมส่งเดือนหนึ่งผมส่งเยอะนะ เสียค่าส่งหลายแสนนะเดือนหนึ่งครับ มาพูดเลยเสียเสียเดือนหนึ่งหลายแสนนะ ไม่ใช่หลักหมื่นนะเดือนหนึ่งเสียเป็นแสนนะ นะครับ นะครับ ครับพี่โชคดีนะ ฝากสวัสดีลูกค้าด้วยนะพี่ กุญแจให้ไปแล้วกุญแจให้เขายังเอาเอกสารให้ให้ให้ได้เลย นะครับ นะครับ เดี๋ยวเอาเอกสารไม่ให้แม่แหม่มก็เซ็นเอกสารมาป้ายภาษีอยู่ในนั้นแล้วก็มีเสื้อให้หนึ่งตัวนะครับ นะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือเสื้อแบบนี้ใครอยากได้เสื้อแบบนี้ก็ส่งฟรีทั่วไทยนี่วันนี้สไลด์สองคันแหมชื่นอกชื่นใจ นะทีมงานมาสองคันคันนี้ไปประจวบเดี๋ยวทำคลิปต่อกันเลยแต่คันนี้ไป คันนี้ไป บุรีรัมย์บุรีรัมย์ เอฟ ซี บุรีรัมย์ส่งฟรีบุรีรัมย์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยของจริง นะส่งของจริงจริงนะ นะครับ นะครับ ส่งฟรีบุรีรัมย์นะ ส่งฟรีบุรีรัมย์นะ นะครับเดี๋ยวเรารอเขาตรวจเอกสารให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ แล้วเขาจะขึ้นรถแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับเป็นเป็นการระบบนะครับ พี่อย่าลืมนะรูปลูกค้าด้วยนะครับพี่นะครับขับรถดีพี่บุรีรัมย์ถึงกี่โมงอ่ะสวัสดีครับ
ประมาณสี่ห้าชั่วโมงแล้วถึง
สี่ห้าชั่วโมงถึงบุรีรัมย์แล้วเหรอ พี่ขับรถจริงวะเนี่ย บุรีรัมย์มันไกลนะ โอเคครับพี่ขับรถดีพี่ก็เขาบอกห้าชั่วโมงให้หกชั่วโมงเลยก็น่าถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ เอฟ ซี บุรีรัมย์เจอกันบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์ของจริงนิสสันจุกไปแล้ว ส่งจริงไหมล่ะส่งจริงส่งจริง ส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย จะไม่รู้เจ้าอื่นทำได้หรือเปล่าแต่นี่ที่นี่ผมพี่เสือไทยไกยุชาใครดูถึงคลิปนี้จบแล้วใครดูคลิปนี้ใครดูถึงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สดพี่เสือหน่อยกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าใครอยากได้ add ไลน์ใต้ลิงก์เข้ามาหรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 หกสำหรับคลิปวันนี้ผมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ